สวัสดีครับ ผม Bank Riverkok นะครับ กับคุยคนเดียวกับ BRK ก็ไม่ได้เจอกัน สองสาม วัน เนื่องจากสายตาไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ ก็อันนี้ก็ปกติดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว ก็แบบนี้แหละครับ ร่างกายสำคัญที่สุดคนเรา ร่างกายพร้อมทุกอย่างก็พร้อมนะครับ แม้ว่าสิ่งรอบข้างจะไม่ค่อยพร้อม แต่ในเมื่อร่างกายเราพร้อมแล้ว อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง คนเราอยู่ที่ตัวเรานะครับ จะออดจะแอด จะเข้มจะแข็งมันก็อยู่ที่ตัวเรา โรคภัยมันก็แค่ประสบการณ์ เหมือนกับบาดแผลเนี่ยนะครับ บาดแผลมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะเจ็บปวด หลังจากนั้นมันเป็นได้แค่เพียงแผลเป็น ตรงนี้ก็แผลเป็น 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 นี่คือประสบการณ์ของเรา มันมีไว้ให้เตือนว่า ตรงนี้โดนแล้วนะ อย่าโดนอีก ให้ไปโดนที่อื่น บาดแผลสำคัญครับ ไม่มีใครหรอกครับที่เกิดมาแล้วไม่มีบาดแผล ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลทางกาย บาดแผลทางใจ บาดแผลทางใจคืออะไร บาดแผลทางใจคือสิ่งที่มันทำให้เราคิดขึ้นมาแล้วมันรู้สึกไม่พอใจ ไม่สมบูรณ์แบบในชีวิตณจุดจุดนั้น นั่นเขาเรียกว่าแผลใจนะครับ มันจะย้อนกลับไปเพื่อทำให้สิ่งนั้นดีไม่ได้ นอกจากว่าเราเอาที่มันผ่านมานะแผลใจตัวนั้นนะไประมัดระวังข้างหน้าว่าจะไม่ให้มันเกิดอย่างนั้นอีก อันเนี้ยสำคัญ ชีวิตจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ ก็เอาจากแผลใจนั่นแหละ มาระแวดระวังข้างหน้าอย่าให้มันมีอีก ส่วนแผลกายนั้นแน่นอนมันมาจากอุบัติเหตุมั่ง ความไม่ระมัดระวังมั่ง มันก็เหมือนกัน มันก็ทำให้เรารู้ว่าเราทำอย่างเงี้ย เราเคยบาดเจ็บ เราหั่นหอมอย่างเงี้ย มันเคยบาดมือ วันข้างหน้าเราหั่นหอมอีก เราก็จะไม่ทำแบบนี้อีก อย่างผม ผมชอบหั่นใส่มืออย่างเงี้ย ถ้ามีใครมาเรียก ก็จะหั่นว่าอ่า จะโดนละ ทีนี้ก็เปลี่ยนจากมีดคมๆหน่อยเป็นมีดทื่อๆหน่อย แต่กด หรือไม่ก็วางกับเขียง เพราะว่าผมไม่รู้มันเป็นยังไงล่ะ ชอบหั่นใส่มือ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าคุณชอบคุณก็ต้องเสี่ยงที่จะบาดเจ็บ ความเสี่ยงเนี่ย บางอย่าง มันควรที่จะเสี่ยง บางอย่างมันไม่สมควรที่จะเสี่ยง เสี่ยงและเราชนะเรามีผลประโยชน์เราได้มันก็มีความสุข เสี่ยงและเราพ่ายแพ้เราเสียเราเจ็บ มันก็แน่นอน เป็นอันเสียใจเป็นอัน ผิดหวัง นะครับ เวลาทำอะไรเนี่ย อย่าให้มันมากเกินไปอย่าให้มันน้อยเกินไปเหมือนพระพุทธเจ้าบอกมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางนี่แหละดีที่สุด เวลาขับรถก็เหมือนกันครับ ขับแม่กลางฟุตบาทกลางเกาะกลางถนนเลย <laughs> พูดเล่นนะครับ เพื่อนๆหลายคน ก็ เริ่ม จะถอย ไม่ต้องถอยแล้วครับเราเหยียบมาถึงขนาดนี้แล้ว ก็ก้าวมันไปต่อไป ทางข้างหน้ามันอาจจะมีหนามมีก้อนหินมี หญ้ารกร้าง แต่ถ้าเราไปหลายๆคนเราก็ช่วยกันถางช่วยกันแผ้ว ช่วยกันเก็บกวาดเดี๋ยวทางมันก็โล่งเองครับ คนไปก่อนมัน มันย่อม ลำบากกว่าคนเดินตามหลังถ้าคนไปก่อนเขาทำทางไว้ดี คนตามหลังมันก็สบาย ไม่ต้องห่วงหรอกครับถ้าเราล้มอยู่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเขามีน้ำใจเขาก็จะพยุงเราขึ้นเองเราเขาเขาเดินตามหลังเรามา เขาเห็นเราล้มก็ จะพยุงเราขึ้นมาเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวนั่งพักก่อนอ่าเดี๋ยวผมช่วยอ่า นี่คือนิสัย คนไทย พูดตรงๆเลยนิสัยคนไทยเลยนิสัยงี้จริงๆ ไม่ว่าอาจ คือส่วนน้อยนะครับที่มันจะแบบว่าโกรธเกลียดกันว่าไม่เผาพริกเผาผีกันเลยเนี่ยน้อยนอกจากว่าอ่ะไม่เป็นไรอโหสิกรรมให้ ที่ผ่านมาจากนี้ไปแล้วก็เริ่มกันใหม่มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆจะโกรธเกลียดแค่แค่ แค้นกันแค่ไหนเนี่ยส่วนน้อยที่แบบว่า เอาปืนมายิงกันเลยอย่างเงี้ยน้อยแต่เวลาเวลาข่าวเนี่ย ข่าวมันต้องขายข่าวแบบนี้มันต้องเอาข่าวแบบนี้มาออกมันให้คนสนใจมาติดตามให้ดูว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันข้างนะ ไม่มีหรอกครับ บ้านนี้เอาเอาข้าว อาหารยาปลาปิ้งไปให้ให้บ้านโน้นที่ไม่มีส่วนนี้เขามันเยอะมันมีเยอะมันก็เลยไม่เป็นอะไรที่เป็นพิเศษ มันชอบเอาแบบว่าบ้านนี้ไปยิงบ้านนั้นนี่ เอามาออกข่าวเพราะว่ามันน้อย มันน้อยแต่เรื่องมันจะดัง อันมันเยอะ เรื่องมันจะค่อยเงียบนะครับ ไม่รู้วันนี้ผมพูดเรื่องอะไร ใครพอจับใจความได้มั่ง ก็ลองพิมพ์มาให้ผมหน่อย เพราะผมก็ไม่รู้ว่า ผมพูดอะไรไปบ้าง เพราะว่าเวลาผมพูดผมไม่มีเขียนไว้ก่อนว่าผมจะพูดเรื่องนี้เรื่องนั้น ผมก็พูดไปเลย นะครับ วันนี้ของงดเพลงนะครับ เสียงยังไม่ค่อยดี ถ้าเสียงดีเมื่อไหร่ คลิปหน้าแล้วกัน พรุ่งนี้ ร้องเพลง ใครอยากฟังเพลงอะไร ลอง ลองพิมพ์มานะครับ ถ้าผมร้องได้ จัดให้เลยพิเศษ พรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ